Toyota ALPHARD สองจุดสี่ V ศูนย์เก้า นะครับ ถ้าคนนะครับรักครอบครัวแล้วก็อยากแต่งรถด้วยนะครับ แนะนำเลยนะ น่าใช้จริงๆนะแต่งหน้านะครับ เป็นโฉม สามสิบ เหมือนโฉมปัจจุบันเลยนะ ใช้ล้อแม็กของ W-WORK แท้นะ เป็นของญี่ปุ่น คันนี้เนี่ยเขาได้อัปเกรดเบรกมาใหม่ด้วยนะ เป็นแบบเบรกขนาดใหญ่เลยนะสบายมากๆนะครับ ต้นตาลยูสคาร์นะครับ ขออนุญาตเสนอขายนะครับที่ สวัสดีเพื่อนๆผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ ผมจะพาไปดูรถตู้หนึ่งคันนะครับ ที่เป็นรถตู้นะ สายครอบครัวแต่ไม่ธรรมดา เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถตู้ที่แต่งด้วยนะครับ ใครที่ชอบแนวแต่งรถนะครับ และก็รักครอบครัวด้วยนะครับ อยากแนะนำมากๆเลยนะ ที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นะครับ ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองนี่ Toyota ALPHARD สองจุดสี่ V ศูนย์เก้า นะครับ สีขาวมุกนี่เอง นี่ แต่หน้าตาของเจ้า ALPHARD คันนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมือน ALPHARD ศูนย์เก้า ทั่วๆไปเนาะ เพราะว่าเขาได้ตกแต่งมาใหม่นะครับ ได้อัปเกรดแปลงหน้านะครับ เป็นโฉม สามสิบ เหมือนโฉมปัจจุบันเลยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่านะ ว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ไปดูกันเลย พูดถึงอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกเนี่ยที่เขาเปลี่ยนมานะครับ ก็คือชุดหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะ ชุดกันชนหน้านะครับ แล้วก็ตัวคิ้วเนี่ยจริงๆคิ้วนะครับ ก็ได้อัปเกรดเป็นสีดำมานะครับ ของเดิมจะเป็นโครเมียมเนาะ แต่ว่าเขาได้แปลงนะครับ ให้มันเข้ากับตัวกันชนหน้ามานี่ พร้อมกับสเกิร์ตในตัวนะครับ คือจริงๆเนี่ยจริงๆมันเหมือนมีสเกิร์ตเพิ่มใช่ไหมครับ แต่ว่าคันนี้นะครับชุดกันชนเขาเนี่ยมันเป็นสเกิร์ตในตัวเดียวกันเลยทำให้ดูสวยงามนะครับ แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ไม่ต้องแยกชิ้นนะครับ ประมาณนี้ส่วนเรื่องของไฟหน้านะครับ ไฟหน้าเนี่ยยังเป็นไฟหน้าเดิมอยู่นะ แต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับ ได้อัปเกรดคือไปพ่นโคมดำมาให้มันเหมือนตัว Minor Change นะครับ ก็จะดูดุดันเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ตัดกับสีขาวมากๆเลย ประมาณนี้นะครับไฟหน้า แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับ ที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานให้เลยนะอ่าแต่ว่า คันนี้เนี่ยมันจะมีฝาครอบนะครับ ที่เป็นชุดตกแต่งมาให้เลยนะครับ เป็นแบบคีบแบบนี้ พร้อมกับตัวเจ้าไฟ Daytime Running Light นะ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้ได้อยู่นะครับ เพราะบางที ผ่านไป สองสาม ปีของข้างนอกที่ไม่ใช่ของโรงงานเนี่ยมันอาจจะเสียได้นะครับ ตีเป็นเสียก่อนแล้วกันเนาะ ตีเป็นใช้ไม่ได้ก่อนแล้วกัน ติดตั้งเพื่อความสวยงามแล้วกันประมาณนี้นะครับ อ่ะด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ทะเบียนนะครับหกหนึ่งหกหนึ่งเนี่ยเจ้าของเดิมก็ขอสงวนไว้นะครับ ขอไปใส่คันใหม่นะ เดี๋ยวเราจะมีป้ายใหม่ให้นะครับ ที่เป็นเลขขาวดำธรรมดานะครับ ตอนนี้ไปทำเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้ ด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างต่อดีกว่านะครับ ว่าด้านข้างคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะ เจ๋งมากๆคันนี้ไปดูดีกว่า ไปเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับล้อแม็กเนี่ยเขาได้เปลี่ยนไปนะครับใช้ล้อแม็กของ W-WORK แท้นะเป็นของญี่ปุ่นแท้เลยก็ ให้ความแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็ลายนี้นะครับผมว่าค่อนข้างสวยนะเป็นลายห้าก้านนะครับสีที่เขาเลือกใช้นะครับเป็นสีกันหรือว่าสีเทากันเมทัลลิกนะก็ตัดกับตัวรถดีเนาะสีเทากันแล้วก็ขอบล้อนะครับเป็นขอบสแตนเลสสีเงาๆแบบนี้เลยนี่พร้อมกับหมุดนะที่เยอะมากๆเลยหมุดเนี่ยมีหลายมีหลายเม็ดมากๆเลยนะครับประมาณนี้นอกจากล้อที่สวยแล้วนะครับคันนี้เนี่ยเขาได้อัปเกรดเบรกมาใหม่ด้วยนะเป็นแบบเบรกขนาดใหญ่เลยนะจานเบรกเนี่ยน่าจะประมาณสักสามร้อยเจ็ดสิบมิลได้นะครับใหญ่มากๆพร้อมกับเจ้าคาลิเปอร์เบรกนะเป็นของ จี ที แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับได้มาถึงหก pot เลยใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ทำให้เบรกเนี่ยดีขึ้นนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมถามว่าดีกว่าเดิมมากไหมนะครับผมว่าที่เคยใช้เบรกโตๆนะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันดีมากกว่าเท่าไหร่นะครับแต่ที่ได้นะครับ ผมว่ามันได้เรื่องความเท่เออมันเท่มากกว่านะครับแล้วก็ hub คันนี้เนี่ยเขาให้เขาให้เป็นแบบไดสีทองมาด้วยนะครับก็ดูสวยงามแล้วก็ตัดกับตัวรถดีดูรถมันมีของดีประมาณนี้นะครับอ่าล้อกับเบรกนะครับประมาณนี้คันนี้มีช่วงล่างด้วยนะช่วงล่างคันนี้เนี่ยเขาได้เปลี่ยนมานะครับเป็นของตัวแก๊ปนะครับเป็นสตัดปรับเกลียวนะสามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับถ้าลูกค้านะครับหรือเพื่อนๆนะเอาไปนี้ไปแล้วเนี่ยอยากจะให้มันสูงขึ้นกว่านี้ก็ทำได้หรืออยากให้เตี้ยกว่านี้นะครับก็ทำได้เพราะว่าเป็นสตัดปรับเกลียวนะครับปรับง่ายๆนะครับให้ร้านปรับก็ สองถึงสามร้อย บาทนะครับไม่แพงประมาณนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโช้คแต่งเนี่ยมันมีข้อดีอีกอย่างนะคือเวลาวิ่งความเร็วสูงเนี่ยมันจะหนึบนะครับแต่ว่าต้องทดแทนกับความกระด้างนะมันอาจจะกระด้างกว่าเดิมนิดนึงนะครับแต่ว่าได้มาเรื่องความหนึบอ่าประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นต่อดีกว่านะว่าอุปกรณ์มาตรฐานเนี่ยจากโรงงานมีอะไรมาให้บ้างนะครับอ่ะเริ่มจากอย่างแรกนะครับเจ้าตัวกระจกมองมุมเนาะก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยฟังก์ชันนี้เนี่ยบางคนไม่ค่อยได้ใช้นะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันมันมันควรน่าใช้นะเพราะบางคนเนี่ยจอดรถนะครับใกล้ๆจะถึงแล้วเนี่ยเลนนี้สามารถมองได้ตรงนี้นะครับก็สามารถมองด้านข้างได้ด้วยอ่าทำให้รถเราเนี่ยไม่เบียดฟุตบาทนะครับหรือขอบล้อนะครับไม่ไปเบียดกับฟุตบาททำให้ไม่เสียหายนะประมาณนั้นนะครับกระจกมองข้างนะเขาให้เป็นแบบไฟเลี้ยวในตัวมาเลยแบบนี้แต่ยังเป็นแบบอ๋อเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วด้วยสวยงามสวยงามเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับเลนส์ของเขานะครับเป็นเลนส์สีฟ้านะบางคนว่าสีฟ้ามันดียังไงนะครับเอ่อเท่าที่ผมเคยศึกษามารู้สึกว่ามันเป็นตัวตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็จะช่วยลดหยดน้ำนะครับที่เกาะขณะฝนตกด้วยอันนี้คือข้อดีของเขานะครับไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนมาหรือว่ามาจากโรงงานนะออปชันนี้นะครับอ่ะที่เหลือนะครับเจ้าตัวมือเปิดประตูเนาะก็จะเป็นโครเมียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับประตูบานหน้าใหญ่ๆเลยนะครับบานหลังก็ใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็สไลด์ไฟฟ้าด้วยนะครับประมาณนี้ด้านหลังนะครับก็รุ่นนี้นะครับให้เป็นดิสเบรกสี่ล้ออยู่แล้วนะครับนี่สวยงามนะครับยางข้างหลังเนี่ยข้างหนึ่งปีสิบเก้าข้างหนึ่งปียี่สิบนะที่ผมเห็นมาแต่เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับล้อหลังนะครับเบรกเต็มๆเลยใหญ่มากๆนะครับก็ดูสวยงามดีนะครับประสิทธิภาพเบรกอาจจะดีกว่าเดิมไม่เยอะแต่ความเท่เยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับอ่าอ่ะไปดูด้านหลังต่อดีกว่านะว่าด้านหลังเนี่ยคันนี้ก็ทำอะไรเพิ่มบ้างนะครับไปดูกันเลย มาครับมาดูด้านหลังกันนะเริ่มจากอย่างแรกนะครับไม่รู้จะพูดอะไรดีเพราะข้างหลังเนี่ยค่อนข้างเดิมนะก็ไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะครับยกเว้นสติกเกอร์อย่างเดียวสติกเกอร์คันนี้เนี่ยบ่งบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับอยู่ในคลับของ ALPHARD VELLFIRE ด้วยนะครับ ALPHARD VELLFIRE Thailand นะครับก็เป็นสมาชิกในคลับเรานี่เองนะอ่ะมาพูดถึง option standard ดีกว่านะครับเริ่มจากอย่างแรกเลยนะสปอยเลอร์หลังนะครับก็เป็น option standard ที่มาจากโรงงานให้เลยนะสวยๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเบรก แอล อี ดี ด้วยนะสีใสๆนะครับแต่เวลาเหยียบเบรกจะเป็นสีขาวนะครับเอาสีดีเวลาเหยียบเบรกเป็นสีแดงนะครับอ่าปัดหลังคันนี้ก็มีมาให้นะครับแต่ว่าเขาซ่อนอยู่ตรงนี้นี่เวลาวิ่งฝนตกเนาะน้ำดีดเข้ามาที่กระจกหลังนะครับมีตัวนี้เนี่ยช่วยให้วิสัยทัศน์นะครับดีขึ้นเยอะเลยอ่าคิ้วต่างๆนะครับรุ่นนี้เขาให้เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วแต่จริงๆว่าผมจำไม่ผิดนะตัวศูนย์เก้าจะเป็นสีเดียวตัวรถนะเจ้าของเดิมน่าจะอัปเกรดมานะครับอัปเกรดเป็นตัวโครเมียมมานะครับอ่าแต่งเพิ่มมานะครับไฟท้ายนะครับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็ให้แบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งตัวไฟท้ายนะครับไฟเบรกนะไฟหรี่นะครับแต่ว่าเจ้าตัวไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นแบบหลอดไส้ธรรมดาเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาด้วยนะเป็นแบบ แอล อี ดี มาด้วยนะครับเฉพาะหลอดนะอ่าแล้วก็ไฟถอยไฟถอยตรงนี้นะครับก็เป็น แอล อี ดี สีขาวมาให้อ่าก็เพิ่มความสวยงามแล้วกันประมาณนี้นะครับส่วนเจ้าความปลอดภัยเนาะก็จะมีเซ็นเซอร์นะมีมาให้สี่จุดเลยหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับครบเลยถ้าเผื่อว่าเราใกล้จะชนนะครับมันจะมีเสียงเตือนบอกนะครับและยังไม่พอนะเจ้าของเดิมก็ยังได้อัปเกรดเป็นแบบกล้องด้วยนะครับต่อกล้องมาให้ด้วยนี่ แต่สมัยนี้เนาะใครๆก็ใช้กล้องหมดแล้วล่ะเวลาใกล้ชนจะมีภาพบอกด้วยนะครับที่จอประมาณนี้ด้านหลังก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ต่อดีกว่านะว่าเครื่องยนต์ที่ใช้เนี่ยครับมันกี่ซีซีมันกี่แรงม้านะครับหน้าตาเป็นแบบไหนไปดูกันเลย อ่าเปิดฝาโปร่งกันหน่อยดีกว่า เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับเจ้าหน้าต่างเครื่องยนต์ Alphard คันนี้นะก็อาจจะคุ้นเคยกันดีเนาะเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับพวก Camry เนาะตัวคุณ Camry นะก็เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาดสี่สูบสิบหกวาล์ว สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดนะครับได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยนะเหลือเฟือมากๆนะครับถึงแม้จะนั่งเต็มที่เจ็ดที่นั่งนะครับก็ยังมีกำลังที่สบายๆนะครับเหลือเฟือมากๆเลยอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างต่อดีกว่านะครับว่าโครงสร้างคันนี้เนี่ยถ้าสิบเต็มนะครับผมจะให้อยู่ที่เท่าไหร่นะอ่าเริ่มจากอย่างแรกเลยนะ ฝาโปร่งนะครับก็น่าจะมีรอยขยับมาแล้วนะแต่ว่ามีรอยพ่นสีทับไปแล้วล่ะค่อนข้างเนียนนะครับดูยากนิดนึงนะฝายังเป็นฝาแท้อยู่นะครับ เจ้า sealer นะครับยังเป็น sealer เดิมๆอยู่เลยนี่สวยงามนะครับสติกเกอร์ที่มาจากญี่ปุ่นนะครับก็ยังอยู่ครบหมดเลยอ่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับมีมาให้ครบหมดเลยอ่าต่อมานะครับในเรื่องของตัวคันหน้านะ คันหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับเป็นสีเดิมโรงงานเลยนะครับยังไม่เคยมีการแก้ไขนะครับเพราะยังมีรอยที่ผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับยังไม่ใหม่ซะทีเดียวเนาะถ้าใหม่ไปเลยเนี่ยน่ากลัวนะครับอ่าสติกเกอร์ของตัวแผงปิด คันหน้านะครับก็ยังอยู่ครบหมด ถ้าเป็นโครงสร้างด้านหน้านะครับผมการันตีเลยนะว่าเดิมแน่นอนนะครับไม่เคยมีชนหน้ามานะครับส่วนรอบคันนะไม่ว่าจะเป็นประตูข้างซ้ายนะครับประตูหลังนะครับฝาท้ายนะครับประตูฝั่งขวานะครับจริงๆตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วล่ะคันนี้เนี่ยโครงสร้างนะถ้าเป็นสิบเต็มนะครับผมให้สิบเต็มสิบไปเลยอ่าสวยงามมากๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับถ้าเผื่อว่าตรวจพบนะครับมีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับเราต้นตาลนะครับยินดีรับซื้อคืนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยสบายใจได้นะครับเรื่องนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในต่อดีกว่านะว่าภายในคันนี้เนี่ยจะมีออปชันอะไรบ้างนะครับและจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับน่าใช้หรือเปล่าไปดูกันเลย ก่อนจะไปดูภายในนะครับผมขออนุญาตให้ดูกุญแจก่อนแล้วกันนะเจ้าหน้าตากุญแจคันนี้นะครับก็ได้เปลี่ยนไปจริงๆแล้วหน้าตาคล้ายๆเดิมแหละแต่ว่าเจ้าของเดิมนะครับได้ไปอัปเกรดมานะครับฟังก์ชันทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเนาะไม่ว่าจะเป็นล็อกรถคลายล็อกนะครับหรือว่าเปิดประตูสไลด์ซ้ายขวาสามารถทำได้จากรีโมทตรงนี้เลยนะอ่าเจ๋งมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในต่อดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปุ๊บอ่า โอเคเริ่มจากอย่างแรกนะครับสีที่เขาให้มานะครับเป็นสีแนว luxury เนาะเป็นสีครีมนะครับแล้วก็หนังเนี่ยเป็นหนังแบบเจาะรูด้วยนะครับก็ให้อารมณ์ดูสปอร์ตดีนะครับประมาณนี้ แผงข้างต่างๆนะครับก็ให้เป็นสีดำ metallic นะครับหรือว่าดำ high gloss เนาะก็สีดำเงาสวยดีนะครับกระจกสีบานออโต้อยู่แล้วนะครับอ่ะให้ทีมงานลองดูภายในดีกว่าภายในคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกกันว่าฟังก์ชันค่อนข้างดีนะเบาะไฟฟ้านะครับตัวคนขับนะคู่หน้าเลยนะครับคู่หน้าเป็นเป็นไฟฟ้าเลยนะก็ใช้งานง่ายดีเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูข้างในดีกว่านะว่าออปชันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับก่อนไปก่อนไปนี่เบาะนะนอกจากเป็นไฟฟ้านะครับที่ปรับแบบนี้นะนี่เดินหน้าถอยหลังนะครับได้อย่างสบายเลยนะ ยังมี memory เบาะด้วยนะครับที่อยู่แผงข้างประตูเผื่อบางทีเนี่ยเราไม่ได้ขับเองเรามีคนรถใช่ไหมครับเราก็สามารถ memory ได้เลยนะหนึ่ง สอง สามจะเป็นใครก็แล้วแต่เนาะ mem แยกได้เลยนะครับจะได้ไม่ต้องตีกันนะครับประมาณนี้อ่าโอเคเดี๋ยวขอพูดถึงฟังก์ชันของตัวฝั่งขวาก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับมามาดูกันเพื่อนๆเริ่มจากอย่างแรกนะตัวนี้คือปุ่ม start stop เนาะก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานอยู่แล้วล่ะสมัยนี้จะเป็นกด start หมดแล้วนะครับตัวนี้คือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับหรือเซ็นเซอร์หน้านะมีมาให้เลยไฟ room นะครับ traction control มีให้ครบหมดนะครับข้างล่างเนี่ยตรงนี้น่าจะเป็นตัวไฟเปิดปิด daytime นะแต่ไม่แน่ใจใช้ได้อยู่หรือเปล่านะครับตรงนี้นะครับเป็นตัวพับกระจกนะครับมีแบบออโต้ด้วยนะออโต้คือเราตั้งตรงกลางไว้ใช่ไหมครับเวลาเราล็อกรถเนี่ยกระจกมันจะพับเองเลยนะครับแล้วก็เวลาคลายล็อกเนี่ยกระจกจะกางเองด้วยนะครับดีมากๆเลยนะครับอ่าอ่ะเพื่อนๆคงเห็นว่าเอ๊ะข้างบนเนี่ยมันมีอะไรนะครับเดี๋ยวลองสตาร์ทนิดนึงก่อนนะนี่ กู โอเค ตัวนี้เนี่ยมันมีตัวเขาเรียก V คาปาเนาะหรือว่าเป็นตัวโวลต์เกจนะครับ สามารถบอกตัวพลังงานไฟฟ้าอยู่นะครับ ว่าแบตคันนี้เนี่ยยังมีอยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าอยู่ สิบสาม กว่าเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ ถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ด ปลายๆนะครับ ถือว่าแบตไม่ค่อยดีแล้วนะครับอ่าอันนี้ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มของตัว อี ซี ยู Shop นะ เป็นเรื่องเป็นคันเร่งไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ เจ้าของเดิมติดตั้งเพิ่มมานะครับทำให้เวลาขับเนี่ยมันลื่นขึ้นนะ แต่ว่าไม่มีผลกับการใช้งานใดๆทั้งนั้นนะครับ เครื่องยนต์ก็มีผลนะ ผมว่าขับแล้วมันจะแบบ รถมันดู ลื่นอะนะครับ smooth ขึ้นลื่นขึ้นนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับ ก็ไม่มีผลกับเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ก็โอเค มีมาแล้วก็ดีนะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ ประมาณนี้อ่ะถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพวงมาลัยต่อดีกว่านะ ว่าพวงมาลัยเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันเขาเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ พวงมาลัยนะ คันนี้เนี่ยเขาให้วัสดุนะครับ เป็นหนังสลับกับตัวลายไม้ดำนะครับ หรือว่าเป็น no back นะครับ ก็สวยงามแล้วก็สปอร์ตดีนะครับ แล้วก็ร่องของตัวมือจับนะครับ ก็ยังมีให้เห็นนะ เวลาเราขับเนี่ย ถ้าเผื่อว่าเราจับตรงนี้ใช่ไหมครับ ตำแหน่งมันก็จับง่ายดีนะครับ เพราะว่ามีร่องของตัวไม้อยู่ข้างหลังนะครับ อ่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวงมาลัยคันนี้นะครับ ไม่ใช่พวงมาลัยเดิมนะ เจ้าของเดิมไปอัปเกรดมาใหม่นะครับ เขาจะเพิ่มพวกนี้ครับ ช่วงดีไซน์ของตัวมือนะครับทำให้เวลาขับทางไกลมันสบายกว่านะครับ นี่ตรงนี้ที่เขาทำเพิ่มมานะครับ แล้วก็สลับกับลายไม้ด้วยนะครับ พร้อมกับหนังที่เป็นเจาะรูนะ เพื่อระบายอากาศระบายความร้อนนะครับ ประมาณนั้นนะ อ่า ส่วนบนพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันของตัวฝั่งซ้ายนะครับ ที่เป็นตัวควบคุมวิทยุนะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ เปลี่ยนเพลงนะครับ เปลี่ยนโหมดต่างๆนะครับ ก็อยู่ที่ตรงนี้นะ แล้วก็โลโก้นะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับโตต้าระบบความปลอดภัยคันนี้นะครับ ก็ไม่ธรรมดานะ ที่ผมเห็นเนี่ยมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ แล้วก็มีที่เข่านะครับ แล้วก็มีม่านนะ รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ เก้า จุดนะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกกันว่า เป็นรถที่ปลอดภัยจริงๆนะครับ เพราะว่าโตต้าเขาใส่ใจมากๆเนาะเรื่องนี้นะครับ เจ้าคอนโซลกลางคันนี้นะ ก่อนจะไปดูพวกรายละเอียดต่างๆนะครับ ผมขออนุญาตให้ดูเจ้าคอนโซลก่อนนะ ว่าวัสดุเขาให้เป็นอะไรนะครับ รุ่นนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นหนังหรือเปล่านะ แต่มันนิ่มๆอ่ะ แล้วก็พอมันมาจากญี่ปุ่นนะครับ เกิน ห้า ปีขึ้นไปนะครับ มันจะมีแบบ เหนียวๆทุกคันเลยนะครับ แต่ว่าไม่ต้องกังวลนะ อันนี้ผมเห็นแล้ว เดี๋ยวผมจัดการให้ใหม่นะ เดี๋ยวผมส่งไปหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ ก็จะได้ไม่กวนใจเนาะ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูคอนโซลกลางต่อดีกว่านะครับ ผมพูดถึงอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะ แอร์นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างเก๋ดีเนาะ อยู่ซ้ายขวาแบบนี้นะครับ เดิมๆเนี่ยคอนโซลกลางนะครับ จะไม่ได้เป็นสีนี้นะ จะเป็นสีเงินเงินนะครับ metallic แต่ส่วนใหญ่รุ่นนี้มันชอบลอกกันนะครับ เจ้าของเดิมก็เลยได้อัปเกรดนะครับ เป็นตัวชุดครอบนะ เป็นลายไม้ดำนะครับ piano black มาแบบนี้เลย ชุดนี้เนี่ยผมว่าต้องมีประมาณ แปดถึงเก้าพัน บาทนะ ที่ครอบไปนะครับ เนี่ยทั้งชุดเลยนะครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลหน้านะครับ สวิตช์กระจกทั้งสี่บานนะครับ ครบหมดเลย อ่า เรามาดูจอต่อดีกว่านะครับ จอรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นจอใหม่นะครับ ลูกค้าได้เปลี่ยนมาเนาะ จากเดิมจะเป็นพวก ดี วี ดี ธรรมดานะ แต่ว่าสมัยนี้เนี่ยเเราชอบเล่นอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็ชอบฟัง YouTube นะครับ เขาเลยได้เปลี่ยนแบบ Android ไปเรียบร้อยแล้วนี่ ก็มี แอปพลิเคชัน YouTube มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุกเจ๊กต่างๆนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้หมดเลยนะ ก็ฟังก์ชันนี้ดีนะครับ ครบมากๆ โอเค เพราะตัวผมเองเนี่ยสมัยนี้เราก็อยากได้แบบ ฟังเพลงผ่านเน็ตอะฟังเพลงผ่าน YouTube อะมันง่ายแล้วเดี๋ยวนี้แค่แชร์ hotspot เข้าไปเองนะครับ ง่ายๆเลยอ่ะถัดมาดีกว่านะครับ ช่องใส่ของนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีมาให้นะครับ เผื่อใส่แว่นตาใส่อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะก็ใส่ได้นะครับแอร์นะครับรุ่นนี้ก็ดีมากๆนะครับ เป็นแบบ Dual Climate นะ สามารถแยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้เลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะถ้าเผื่อว่าร้อนนะครับ ก็ปรับแยกเองได้เลยนี่ฝั่งขวานะครับ ถ้าหนาวก็อ่าไม่ต้องตีกันเลยนะครับ ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าด้านหน้านะครับ เรายังสามารถควบคุมแอร์หลังได้ด้วยนะครับ วิธีควบคุมเนี่ยกดที่ตัว rear นะครับหนึ่งครั้งนี่รูปเขาจะขึ้นมาคำว่า rear ใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะเราก็สามารถเปิดปิดพัดลมได้ด้วยนะครับ ของตัวข้างหลังนะอ่าพัดลมอยู่ตรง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 ไหนนะนี่ตรงนี้อ่าอันนี้คือตัว control ด้านหลังนะแอร์หลังจะเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับอุณหภูมินะครับก็สามารถปรับได้ด้วย แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยแอร์หลังนะครับเขาปรับได้สองที่เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ปรับได้เหมือนกัน เป็นแบบดิจิตอลด้วยนะ เจ๋งมากๆเลยนะครับอ่าประมาณนี้ ถัดมานะครับมาดูเกียร์ต่อนะ เกียร์เนี่ยก็เป็นเหมือนเกียร์ทั่วๆไปเนาะ มี P มี R มี N มี D นะครับ แต่ว่าที่พิเศษนะครับก็คือจะมีตัวบวกลบด้วยนะ นี่ เราสามารถเล่นเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ มีบวกมีลบด้วย เป็น manual ได้เลยนะ ก็ทำให้ขับสนุกมากยิ่งขึ้น หรือว่าบางทีเราอยากจะเร่งแซงนะครับ ก็เข้ามาที่โหมดนี้ได้นะครับ ยังไม่พอนะ ถ้าเผื่อว่าเราเข้าเกียร์ R ใช่ไหมครับ ก็จะมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะ อ่า แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันผ่านการใช้งานมาประมาณนึงแล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวนี้กล้องก็ถูกนะ ถ้าเผื่อติดใหม่เนี่ยตัวพันกว่าบาทเอง ก็ชัดแล้วล่ะสมัยนี้นะครับ ไม่แพงด้วย อ่ะโอเค อ่ะมาดูด้านล่างต่อดีกว่านะครับ ช่องเสียบ สิบสอง โวลต์นะครับ outlet ก็มีให้ครบนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นตัวเก๊ะนะครับ เก๊ะใส่ของนะครับ อ่า ต่อมานะครับ คอนโซลล่างนะ ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ อยู่ สอง แก้วตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็มีที่วางรีโมทวางอะไรต่างๆเนาะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะ อยากให้ซื้อพวกสักหลาดหรือว่าเป็นตัวกันลื่นมาวางหน่อย เพราะไม่งั้นเวลาวิ่งเนี่ยมันจะคอแคกคอแคกได้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเลขไมล์นะครับ ผ่านการใช้งานมาที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ก็อายุรถคันนี้ประมาณ สิบสอง ปีนะครับ ปี ศูนย์เก้า เนาะ ก็ สิบสอง ปีแล้วนะครับ เฉลี่ยประมาณปีหนึ่ง สองหมื่น โล ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมว่าเป็นรถใช้งานเนาะ ก็กลางๆนะครับ ไม่เยอะจนเกินไปนะครับ มาดูเรือนไมล์กันต่อดีกว่านะครับ ว่าเรือนไมล์เนี่ยจะมีอะไรแสดงบ้างนะครับ บนเรือนไมล์เริ่มจากอย่างแรกนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นตัววัดรอบเครื่องยนต์นะ อ่า มีถึง แปดพัน รอบเลยนะครับ อ่า แล้วก็ฝั่งขวานะครับ เป็นวัดรอบ ความเร็วนะครับ มีความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะ อ่า รุ่นนี้เหยียบได้ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ จริงๆนะ ผมเคยทดลองแล้วนะครับ วิ่งได้เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าไปครอบครัวนะครับ หรือว่าไปกับหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่แนะนำเนาะ วิ่งไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็พอแล้วนะครับ อ่าต่อมานะครับตำแหน่งของตัวเบาะอุณหภูมินะครับก็อยู่ฝั่งซ้ายตัวเล็กๆแบบนี้นี่ฝั่งขวาก็จะเป็นตัวเกจน้ำมันนะครับ ส่วนน้ำมันนะครับคันนี้ก็เติมเป็นเบนซินนะครับโซฮอลเก้าสิบเอ็ดโซฮอลเก้าสิบห้าก็ได้นะครับเพราะว่าเติมง่ายอยู่แล้วปั๊มที่ไหนก็มีแน่นอนนะครับสบายมากเลยอ่ะ ข้างหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปชมข้างหลังดีกว่านะครับว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะไปดูกันเลย นี่ประตูสไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับมันสามารถเปิดได้นะครับจากที่บานประตูก็ได้นะง้างแบบเบาๆเองนะครับหรือจะเปิดจากบริเวณคนขับก็ได้นะครับมันจะมีปุ่มฟังก์ชันบอกอยู่นะครับอยู่บริเวณด้านหน้านะอ่าโอเคขึ้นมานั่งเรียบร้อยแล้วนะครับขอปิดนิดนึงก่อนละกัน เบาๆแค่นี้เองนะครับง่ายดายเลย อ่า คือรถคันนี้เนี่ยต้องบอกกันว่ามันเป็นรถตู้จริงๆนะครับแล้วก็ ลูกค้าหรือว่าคนที่เลือกใช้รถประเภทนี้เนี่ยบอกก่อนเลยว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่แบบเพิ่งมีลูกนะครับเพิ่งมีลูกคนแรกหรือมีลูกสองคนแล้วนะครับแล้วก็อายุอาจจะไม่เยอะมากเนาะเพราะว่าชอบในสไตล์ในการตกแต่งด้วยนะครับข้อดีของเขาเนี่ย คืออย่างนี้ครับเวลาเราวางขาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะเลยนะครับที่วางมันใหญ่มากๆนะเผื่อเรามีกระติกต่างๆนะครับหรือว่าถ้าคนมีลูกจะเข้าใจนะครับของลูกมันจะเยอะมากนะครับเวลาไปไหนทีนึงเนี่ยอันนี้มันสามารถวางได้ที่ใส่ขวดนมอะไรก็แล้วแต่นะวางได้เลยตรงนี้สบายมากเลยนะครับแล้วก็รางเขานะครับเป็นรางอิสระด้วยนี่คือเราสามารถปรับได้หมดเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแบบเดินหน้าถอยหลังยังไงนะครับเดี๋ยวลองทำให้ดูนะ เดินหน้าถอยหลังน่าจะอยู่ตรงนี้ ขอโทษที นี่ เนี่ย มันสามารถแยกได้หมดเลยนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับก็นั่งได้จริงๆนะคนก็เลยนิยมมากๆนะครับสำหรับรถตู้แบบนี้นะประเภทแบบนี้เนี่ยคนใช้เยอะมากๆเลยและราคานะครับตอนนี้ก็ถูกๆนะไม่ถึงล้านแล้วด้วยนะครับน่าใช้จริงๆนะครับอ่ะไปดูฟังก์ชันต่อดีกว่านะครับเบาะเนี่ยที่ให้มานะก็จะมีเท้าแขนให้เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้อ่าแล้วก็มีที่รองน่องด้วยนะครับแบบนี้แต่เป็นแบบปรับมือนะข้างหลัง เผื่อว่าเราเดินทางไกลใช่ไหมครับ อยากให้ภรรยาหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับนั่งแล้วก็นอนได้นะครับก็สามารถเนี่ยใช้ฟังก์ชันนี้ได้เลยนี่ สบายมากๆนะโอ้ยสบายมากๆนะครับนะ ยังไม่พอนะครับบนศีรษะนะครับเพดานเราเนี่ยก็จะมีจอกลางมาให้ด้วยนะลองดูไหมนี่ดูกลางจอกลางแต่ว่าอันนี้น่าจะติดมานานแล้วล่ะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็เพียงพอในการดูนะครับอ่าเวลาไปต่างจังหวัดเนาะสบายมากๆเลยนะอ่าโอเค ไปดูฟังก์ชันอื่นต่อดีกว่านะครับ แอร์ที่บอกไปเมื่อกี้นะครับเนี่ยบนศีรษะเราสามารถ ปรับได้ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นความแรงของพัดลมนะครับหรือว่าอุณหภูมินะสามารถปรับแยกเองได้เลยนะครับนี่เพราะว่ารุ่นนี้เป็นแอร์แล้วนะครับข้างหลังจะมีช่องแอร์ทุกที่นั่งให้เลยนะอยู่ด้านข้างนะครับแบบนี้ ยังไม่พอนะครับถ้าเผื่อว่าเรามีเด็กใช่ไหมครับอยากจะให้เขาขึ้นไปดูดาวหรือว่าขึ้นไปที่ทะเลนะครับหรือว่าไปภูเขาก็แล้วแต่เนาะยังมีสลูปด้วยนี่ เขาเรียก moonroof นะเขาเรียก moonroof เป็น moonroof ขนาดใหญ่เลยนะครับแล้วก็เปิดปิดด้วยไฟฟ้าด้วยนะครับนี่สาธิตให้ดูปุ๊บ นี่ เจ๋งมากๆเลยอ่ะไปปิดก่อนแล้วกัน นะครับ ประมาณนี้นะครับเผื่อบางทีเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยากจะพาลูกไปดูดาวนะครับอยากจะพาลูกไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์นะครับก็เหมาะสำหรับลูกๆมากๆเลยนะครับฟังก์ชันนี้ส่วนตัวผมก็ชอบนะแต่ด้านหน้านะครับก็มีมาให้นะแต่ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบมือนะครับนี่ต้องเปิดแบบอ่าเป็นแบบเขาเรียกกระดกนะครับต้องเปิดแบบนี้ ปุ๊บแล้วกระดกขึ้นหน่อยนึงอ่าอาจจะใช้เพื่อระบายอากาศประมาณนั้นแล้วกันนะแล้วก็เพื่อความสวยงามเท่ๆให้รู้ว่ามีแล้วกันอ่าโอเค อ่ะเดี๋ยวพาไปดูหลังต่อดีกว่านะครับว่าแถวหลังสุดเนี่ยแถวสามนะครับจะนั่งสบายหรือเปล่านะเพราะพื้นเป็นพื้นเรียบเนาะเวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ยก็เดินง่ายนะครับไปดูกันเลยดีกว่า โอ้โห กว้างมากๆนะครับอันนี้คือเบาะไม่ได้ปรับใดๆทั้งนั้นเลยนะครับยังเหลือที่นั่งเนี่ยแบบโอ้โหยี่สิบเซนได้นะครับขาสบายๆเลยนะคนตัวใหญ่ก็นั่งสบายนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหตุผลนี้แหละที่คนเขาชอบใช้รุ่นนี้เพราะว่ามันนั่งสบายจริงๆนะครับอ่าไว้ของก็ได้เยอะด้วยนะครับ แอร์นะก็มีทุกที่นั่งเลยนะครับเป็นแอร์ราวอันนี้ของคนข้างหลังนะครับข้างหน้าอยู่ข้างหน้านะครับอ่าที่วางแก้วนะครับซ้ายขวามีไม่ครบเลยนะครับข้างละสองอันนี่นะไม่ธรรมดานะครับเผื่อวางแก้วน้ำหรือว่าแก้วกาแฟนะครับได้ข้างละสองอันเลยอ่าประมาณนี้นะครับบนศีรษะของเรานะครับ headroom ฝั่งซ้ายขวาเนี่ยก็จะมีตัวไฟ ambient light มาให้ด้วยนะอยู่ในราวนี้นะครับเป็นราวซ่อนหลืบนะครับอ่าโทษทีเป็นไฟซ่อนหลืบอ่าอยู่ประมาณนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้นะ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝาท้ายต่อดีกว่านะว่าฝาท้ายเนี่ยเปิดยังไงนะครับและวางของได้แค่ไหนนะครับพับเบาะยังไงนะครับไปดูกันเลย โอเค ฝาท้ายรุ่นนี้นะครับยังเป็นแบบเปิดมืออยู่นะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะครับเพราะเป็นปีศูนย์เก้านะครับก็แต่เปิดไม่ยากนะแค่ดึงขึ้นมาเองง่ายๆนะครับ เบาะนะครับคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเอ่อ Alphard VELLFIRE เนี่ยมันมีสองสเปคนะสเปคที่ขายในเมืองไทยคือขายศูนย์โตโยต้าใช่ไหมครับแล้วก็ขายที่เราพูดผิดแล้วก็นำเข้าจากญี่ปุ่นมาทั้งคันนะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็นสเปคญี่ปุ่นนะสเปคญี่ปุ่นนะครับจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเบาะนะครับเขาจะเป็นเบาะแยกแบบนี้นะครับแล้วก็เราสามารถพับแบบแขวนได้นะครับแต่ถ้าเผื่อเป็นเบาะของโตโยต้าที่มาจากศูนย์นะครับเขาจะได้แค่พับแล้วก็เดินหน้าอย่างเดียวแขวนไม่ได้ไว้ของน้อยๆกว่านะครับเดี๋ยวผมไปสรุปกันดีกว่านะว่าคันนี้เนี่ยมันจะดียังไงนะครับแล้วก็ของแต่งเขานะครับมันมีอะไรบ้างนะครับราคาจะเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับไปฟังกันเลย เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนหลังจากที่ผมพาไปดูภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะครับผมขออนุญาตสรุปข้อดีของเขาก่อนแล้วกันนะว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกนะครับคันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันเก้า สเปคญี่ปุ่นนะก็เบาะสามารถพับแขวนได้นะครับข้อสองเนี่ยโครงสร้างนะครับค่อนข้างสวยเลยถ้าสิบเต็มนะครับเอาไปสิบเต็มเลยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับสามนะครับคันนี้ได้ตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะไม่ว่าจะเป็นล้อนะครับล้อแท้ W-Work นะครับเบรกใหญ่ๆขนาดนี้เลยด้านหน้านะครับได้แปลงเป็นของตัวโฉมสามสิบเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงล่างนะครับก็ได้อัปเกรดมาใหม่นะครับเบาะภายในนะครับก็เป็นสีครีมเรียบร้อยดีนะครับ ผมว่าคันนี้เนี่ยถ้าคนนะครับรักครอบครัวแล้วก็อยากแต่งรถด้วยนะครับแนะนำเลยนะน่าใช้จริงๆนะครับไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วนะโอเคแค่เติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับอ่ะสุดท้ายนะครับเพื่อนๆคงอยากรู้ราคาเนาะว่าราคาที่ผมจะขายเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ป้ายแดงคันนี้นะจริงๆแล้วสามล้านกว่านะครับแต่ว่าณตอนนี้นะครับไม่ถึงล้านแล้วนะต้นตาลยูสคาร์นะครับขออนุญาตเสนอขายนะครับที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเพื่อนๆอ่าถูกมากๆเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับดาวไม่เยอะนะครับใช้เงินออกรถเบ็ดเสร็จนะแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเองสามารถผ่อนสูงสุดได้ถึงหกปีด้วยนะครับประมาณเดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทนะครับประมาณนี้อ่าโอเคครับถ้าเผื่อเพื่อนๆนะอยากเห็นรถคันนี้นะครับว่าตัวจริงๆแล้วนะครับอยู่ที่ไหนนะครับต้นตาลยูสคาร์นะครับตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะครับแต่ถ้ามาไม่ถูกนะครับหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยและพิมพ์คำว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับก็จะนำทางเพื่อนๆนะครับมาถึงที่นี่อย่างง่ายดายเลยนะอ่าสุดท้ายนะครับถ้าเผื่อเพื่อนๆชื่นชอบนะในการรีวิวรถของผมนะครับหรือว่าชื่นชอบรถเข้าใหม่เป็นประจำนะครับหรือว่าชื่นชอบรถที่มีการตกแต่งเป็นสไตล์มาแล้วนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปที่ผมจะทำนะครับคันนี้ลืมบอกไปเลยนะครับเราไม่รับประกันหนึ่งปีนะคันนี้รับประกันแค่หนึ่งเดือนนะครับเพราะว่าปีรถเนี่ยมันเกินสองพันสิบนะครับถ้าปีต่ำกว่าสองพันสิบเนี่ยทางร้านนะครับรับประกันให้หนึ่งเดือนเครื่องเกียร์นะครับระบบแอร์ไดชาร์จไดสตาร์ทนะครับรับประกันหนึ่งเดือนประมาณนี้โอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ